บพท.ร่วมกับโครงการประสานงานวิจัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเมืองน่าอยู่ และการกระจายศูนย์กลางความเจริญ จัดงานประชุมการพัฒนาประเด็นการวิจัยภายใต้การพัฒนาเมืองและพื้นที่กลุ่มเศรษฐกิจโดยรอบบนฐานเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกำหนดทิศทางการวิจัยที่สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองและเศรษฐกิจ โดยการผลักดันขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศต่อไป
เศรษฐกิจสีเขียวเวลาเราจะมองถึงการพัฒนานะครับ เรามาจากฐานความรู้ ฐานความรู้มาจากไหนก็มาจากงานวิจัย เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่จะไปตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการพัฒนาที่อยู่บนฐานของข้อมูลนะครับ มีงานวิจัยระดับไหน ระดับพื้นที่นะครับ ระดับเมืองแล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับเมืองรอบนอกด้วยนะฮะในแต่ละพื้นที่มีศักยภาพไม่เหมือนกัน มีระบบที่ไม่เหมือนกัน ที่จะต้องเอางานวิจัยระดับชุมชนระดับพื้นที่เข้าไปตอบโจทย์ ว่า ทิศทางของเมืองที่จะพัฒนาควรจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไร
วทเป็นหน่วยสนับสนุนทุนวิจัย ซึ่งเราไม่ได้มีกรอบเดียววันนี้หลายประเด็นเนี่ยบางเรื่องอยู่ในกรอบของเมือง บางเรื่องอาจจะเป็นกรอบของท้องถิ่น กรอบของนวัตกรรม กรอบของพื้นที่เรียนรู้ นั้นเราสามารถที่จะสนับสนุน ประเด็นต่างๆที่ได้จากการประชุมวันนี้ ดังนั้นข้อสรุปจากวันนี้เรื่องบางเรื่องเราสามารถกำหนดเป็นโจทย์พื้นที่ บางเรื่องกำหนดเป็นโจทย์เชิงนโยบาย ซึ่งบพข บพค บพท สกสว สอบช อาจจะต้องมาช่วยกันดูว่าประเด็นคืออะไรที่เราจะขับในเชิงนโยบาย
ความคาดหวังนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต้องพยายามที่บูรณาการเชื่อมโยงในระหว่างข้างบนกับข้างล่างนะครับในระหว่างหน่วยงานที่วางนโยบายเนาะอย่างยุทธศาสตร์นะฮะของชาติ แล้วก็อยู่ข้างล่างนี้เนี่ยคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชุมชน การบูรณาการอีกหนึ่งในเชิงของการวิจัยใช่ไหมครับนะเป็นการหมายความว่าทำงานร่วมกันในระหว่างสถาบันการวิจัยและการศึกษากับองค์กรของชุมชนและก็ของท้องที่
ครับ ครับ ใช่ พอมันได้ความรู้แล้วเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีคนรับ อย่างวันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องการสานระหว่างตัวนักวิจัยด้วยกันเอง แล้วก็การเอาความรู้ไปสู่การปฏิบัติ ความรู้นี้มีกลไกรับ มีองค์กรปกครองท้องถิ่น มีภาคีต่างๆ มีบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาร่วมรับเอางานไปใช้เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ครับ